ใครเคยมีปัญหาปวดคอปวดหลังปวดไหล่เวลาตื่นนอนไหมนั่นน่ะเกิดจากหมอนที่ไม่ได้คุณภาพบางทีเพื่อนๆไปซื้อหมอนจากออนไลน์นะราคาเก้าสิบเก้าบาท แล้วหนาประมาณคืบเดียว นะครับแนะนำเพื่อนๆลองดูหมอน Pillow Soft ที่หมอนที่ที่ผลิตในประเทศไทย แล้วเป็นหมอนที่เป็นโพลีเอสเตอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โรงแรมห้าดาวเขาก็ใช้หมอนพวกนี้แหละเพราะอะไรรู้ไหมโพลีเอสเตอร์มันระบายอากาศได้ดีสัมผัสมันนุ่มแน่นรองรับทุกส่วนของการนอนหลับเต็มตื่นและที่สำคัญลดปัญหาอาการปวดคอปวดหลังปวดไหล่ หมอนที่ดีจะทำให้เพื่อนหลับสบายนะ โพลีเอสเตอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โรงแรมห้าดาวเขาใช้แบบนี้ครับเขาไม่ได้ซื้อใบละสามสิบนะ ถ้าเพื่อนๆเจอหมอนขนาดหกสิบเซนกว้างสี่สิบเซนแล้วหนาประมาณสิบแปดเซนเขาขายกันใบละ เจ็ดแปดร้อย นะครับหมอนพวกนี้จะลดอาการปวดคอปวดหลังปวดไหล่หมอนที่ดีจะให้เพื่อนหลับสบายครับที่สำคัญเลยคือกดซื้อที่ร้านมายองใบนี้ราคาไม่ถึงเจ็ดร้อยนะครับลองดูนะครับ
กดสั่งซื้อตอนนี้ เก็บเงินปลายทางที่ร้านมายอง